ปลอดภัยแน่นอนรับประกันครบปลอดภัยเสียาเช่นนั้นก็ไหนแจ้งด้วยสิ่งสำัญตัวเชื่อของเรนั้ซื้อบัตรไปคอยินดีต้อนรับทุกคนค่บ